สุดในรุ่นนะครับ เจ้าของแต่งไว้โชว์เท่านั้นนะครับ กับเจ้า Suzuki Swift คันนี้นะ กับเลขไมล์ 5,000 กิโลนะครับ เชื่อแล้วว่าจอดโชว์จริง ๆ นะครับ เป็นปี 19 นะ รถใหม่มากให้ดูเลยดีกว่าว่ามิติรถเป็นอย่างไรนะครับ นี่ภายนอกนะครับด้านหน้า ด้านข้างเห็นไหมครับ มันใหญ่มันอ้วนกว่ารถธรรมดา เพราะว่าเขามีการ wide body มาด้วยเพื่อนๆ และสีนะครับเป็นสีโปรดของผมเลยคือสีน้ำเงินแก้วแบบนี้นะครับ โอ้เห็นแล้วหลงรักเลยอ่ะชอบการแต่งเขาอยู่แล้วนะครับ พอได้สีเป็นสีนี้เนี่ยส่วนตัวปลื้มเลยนะครับ Suzuki Swift นะครับ 1.2 GLX นะ เป็นตัวปี 2019 แท้ๆนะครับ ชุดแต่งโอ้โห ไม่ต้องบรรยายนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าเต็มทุกจุดนะครับ ไม่มีตรงไหนว่างเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้ากระจังหน้าเปลี่ยนใหม่แบบนี้เนาะ ก็แต่งคล้ายๆสไตล์มินิคูเปอร์เหมือนกันนะผมว่าก็มีความหล่อลงตัวมากนะครับ ด้านหน้ากระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตพร้อมตัว diffuser ล่างนะครับ ลงตัวมากๆเลย ไฟ daytime นะครับตัว C แบบนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมมานะ แล้วก็สติ๊กเกอร์ด้านหน้านะครับมีการคาดลายสีขาวคู่หน้ามาให้แบบนี้นะครับ ยังไม่พอหลังคาโหเป็นสไตล์คล้ายๆพวกมินิเท่าที่เป็นตัวอังกฤษใช่ไหมครับเขาเรียกว่าธงชาติอังกฤษนะ มีความหล่อดุดันนะครับ มา match กับตัวกระจกมองข้างด้วยนะครับเพื่อนๆทั้งสองฝั่งเลย ผมว่าโป่งเนี่ยสวยมากนะ โป่งนะครับก็ประมาณ 9 นิ้วนะครับติดตั้งเข้าไปพร้อมกับตัวรถแบบนี้นะครับล้อก็มีความยื่นพอดีรถเลยนะครับก็มีการจัด fender สวยมากๆนะครับล้อก็เลือกใช้เป็นตัววาทานาเบ้เนาะเขาเรียกว่าล้อกล้วยใช่ไหมครับขอบ 15 นิ้วนะครับจริงๆยางยี่ห้ออะไรไม่แน่ใจแต่ว่าเขามีการแปะคำว่าโตโยไทยมานะครับ side skirt เนาะมันล้อกับตัวโป่งด้านข้างนะครับแบบนี้เลยนี่แล้วก็มารัดด้านหลังนะครับข้างหลังรุ่นนี้ดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับรุ่นท็อปเห็นไหมด้านท้ายหล่อไหมนะครับนี่ก็โหเขาเขียนว่าอะไรอ่ะแพ็คแมนเหรอก็บานใหญ่ๆนะครับมีความแบบอลังการมากนะครับด้วยตัวโป่งแล้วก็ตัวท่อนะครับแบบนี้ออกกลางนะแล้วก็ไฟท้ายสวยไหมเป็นลายธงชาติอังกฤษด้วยอ่ะโหโคตรเท่เลยผมชอบมากเลยนะข้างในนะครับข้างนอกว่าสุดแล้วข้างในก็ไม่ธรรมดานี่ เบาะผ้าเดิมจากโรงงานใหม่ๆแบบนี้นะครับแต่นี่ไม่ใช่ไฮไลท์นะครับไฮไลท์คือชุดเครื่องเสียงนะครับจัดเต็มด้วยนะครับเป็นจอ Android แบบนี้นะครับมี power amp อยู่ใต้เบาะนะครับ pre amp อยู่ตรงนี้นะครับและมี subwoofer นะครับตีมา1ดอกด้วยนะครับถ้าจะไม่ผิดประมาณ10 นิ้วนะ นี่แล้วก็มีแอมป์ด้านหลังอีก1ตัวด้วยนะครับโอ้งาน sound สวยๆเลยนะครับใครได้ไปเนี่ยถือว่า perfect มากครบถ้วนเลยอะไว้ง่ายนะครับไม่ต้องทำเพิ่มแล้วพวงมาลัยมีการอ่ะตรงกลางซาลาเปากลางมีการเลือกใช้นะครับลายธงชาติอังกฤษอีกแล้วนะครับแล้วก็คอนโซลกลางเห็นไหม มีการเล่นลาย paint ลายนะครับเป็นแบบธงชาติอังกฤษหมดทั้งคันเลยเพื่อนๆให้ดูเลขไมล์ไม่ได้โกหกนะเนี่ย 5,253 กิโลแท้ๆนะครับก็เจ้าของเก่านะครับจอดโชว์อย่างเดียวนะครับก็ไว้ออกงานบ้างนะครับประมาณนั้นนะแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับถือว่าโอ้โหเป็นรถที่ใครได้ไปเนี่ยมันคุ้มจริงนะครับไม่ต้องแต่งเองอะแต่งเองเนี่ยเสียเวลามากนะครับแล้วของแต่งก็หลายแสนด้วยนะครับแล้ววันนี้ราคาผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากนะครับได้ไปคล้ายๆน้องๆป้ายแดงเลยเพราะผมเสนอขายนะครับให้เพียง 59,000 บาทเพื่อนๆ459,000 บาทนะครับ ได้สภาพนี้ของแต่งแบบนี้นะ ไม่มีถอดสักจุดนะครับ เครื่องส่งเสียงอยู่ครบหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นรถที่เอาไปเนี่ยหล่อๆแน่นอนนะครับ และถ้าบางคนบอกว่าไม่มีเงินสดจะทำอย่างไรนะครับ ซื้อผ่อนได้นะ เพราะว่าผมมีบริการให้ทุกที่ทั่วประเทศเหมือนเดิมนะ